ร้านอวยพรพระเครื่องครับจำปีหลวงพ่อโสธรนะครับ อีก 1 หัวศูนย์ส่งมาครบแล้วนะครับยังไงผม จะรีบจัดส่งให้ท่านลูกค้าที่จองเอาไว้ นะครับผม สวยนะครับรุ่นนี้นี่ แค่ฝาบาทก็สวยแล้ว นะครับตกลงมาครบแล้วนะฮะ ก็จะตู้กดที่ขาด แต่ส่วนใหญ่ผมส่งไปแล้วล่ะประมาณสัก 60-70% แล้ว เหลือประมาณ30ที่ยังไม่ค่อยครบนิดๆหน่อยๆตู้ให้เต็ม เอาให้จบ นะครับผม ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ และท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นพระจองพระให้เช่า นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับและทุกรายการท่านจะปรากฏเห็นตลอด นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ